วันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ถวายพระกระยาหารค่ำพระประมุข และพระราชวงศ์ต่างประเทศ ในโอกาสที่ทรงร่วมงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี เวลา 19:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินดามาตย์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
และราชรัฐลิกเตนสไตน์ค่ะ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์
พระสวามี
คุณพลอยไพลิน
วรา
และคุณสิริกิติยาเจนเซ่น
การ
ในการถวายพระกระยาหารค่ำพระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศ ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณบริเวณท้องพระโรงหน้า ทรงรอรับเสด็จพระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศ ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ท้องพระโรงกลาง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงยืนหน้าพระที่นั่งพุทธาลถม ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงรอรับและทรงสัมผัสพระหัตถ์พระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศ เริ่มจากรัฐสุลต่านโอมาน สหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ราชอาณาจักรเบลเยียม ราชอาณาจักรนอร์เวย์ ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ ราชอาณาจักรภูฏาน ราชอาณาจักรตองกา ราชอาณาจักรบาเรน ราชอาณาจักรโมร็อกโก ราชอาณาจักรสเปน ราชอาณาจักรเดนมาร์ก ราชรัฐลิกเตนสไตน์ รัฐคูเวต ราชรัฐโมนาโก ราชอาณาจักรกัมพูชา มาเลเซีย ราชรัฐลักเซมเบิร์ก ราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดน ราชอาณาจักรเลโซโท รัฐกาตาร์ ญี่ปุ่น ราชอาณาจักรสวาซิแลนด์ และราชอาณาจักรสวีเดน จากนั้นพระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระที่นั่งสมมติเทวราชอุปบัติ เพื่อมีพระราชปฏิสันถานกับพระบรมวงศ์ที่รอรับเสด็จอยู่ เมื่อสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งบรูไนดารุสลามซึ่งเป็นพระประมุขที่ทรงมีอาวุโสในการครองราชย์มากที่สุดในการเสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมงานถวายพระกระยาหารค่ำในครั้งนี้เสด็จพระราชดำเนินมาถึงและทรงสัมผัสพระหัตถ์แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งบรูไนดารุสลามและพระบรมวงศานุวงศ์เข้าสู่พระที่นั่งสมมติเทวราชอุปบัติเพื่อถวายเลี้ยงรับรอง หลังจากมีพระราชปฏิสันถานกับพระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศพอสมควรแก่เวลาแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์พระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศไปยังพระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬาร ระหว่างนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการสำนักราชเลขาธิการและบุตรหลานข้าราชบริพารในพระองค์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกได้แก่ช่อกระแตดอกไม้สด พวงมาลัยและบุหงารำไป แก่พระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศก่อนทรงพระดำเนินเข้าสู่ท้องพระโรงใหญ่อันเป็นสถานที่ถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำ พระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬารเป็นส่วนต่อเติมด้านหลังของพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท สร้างโดยการผสมผสานรูปแบบสถาปัตยกรรมไทยและยุโรป มี3ชั้นและชั้นใต้ดิน2ชั้น ตกแต่งภายในด้วยหินอ่อนจากอิตาลี ส่วนจัดเลี้ยงอยู่ที่ชั้น2เป็นห้องโถงใหญ่มีพื้นที่ถึง 1,040 ตารางเมตร โคมไฟระย้าที่ห้องโถงนี้เป็นช่อชั้นสวยงามแวววับด้วยคริสตัล ที่ขอบทองแต่ละชั้นฉลุอักษรพระปรมาภิไธยย่อพปร ท้องพระโรงใหญ่พระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬารตกแต่งประดับประดาด้วยดอกไม้สดอย่างงดงาม ส่วนใหญ่เป็นดอกไม้ที่ปลูกในประเทศทั้งกล้วยไม้ต่างสีต่างพันธุ์กุหลาบ ดอกบัวฝักบัว ดอกปทุมมาดอกหน้าวัว แม้แต่พานพุ่มบนโต๊ะเสวยยอดพุ่มประดับด้วยกลีบกล้วยไม้สีเขียวและสีขาวรัดรอบด้วยมาลัยดอกพุธ ส่วนพานรองแต่งด้วยกลีบดอกกล้วยไม้สลับดอกกุหลาบ พุ่มดอกไม้ที่หน้าพระที่นั่งส่วนของพู่กลิ่นที่ร้อยเป็นสายใช้กลีบดอกกล้วยไม้สดทั้งหมด รวมทั้งใช้กลีบกล้วยไม้ย้อมสีแทนดอกจำปาด้วย ท้องพระโรงฝั่งตรงข้ามที่ประทับมีเรือสุวรรณเภตราซึ่งเป็นเรือสำเภาทองคำผลงานช่างศิลปาชีพ7แผนกจำนวน285คนที่ใช้เวลาถึง1ปีในการสร้างสรรค์ผลงานตั้งประดับ ส่วนที่โต๊ะเสวยจานเครื่องต้นฉลองพระหัตถ์ช้อนฉลองพระหัตถ์ส้อมและมีดล้วนเป็นทองทั้งชุด ชุดถ้วยพระสุธารสเป็นเครื่องแก้วขอบทอง ของตกแต่งบนโต๊ะเสวยเป็นผลงานช่างฝีมือของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ล้วนประณีตงดงาม เช่นชุดเรือพระที่นั่งจำลองเงินทองคำใช้ลอยดอกบัวสัตบงกฎ มีทั้งเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เรืออสุรวายุภักษ์ เรืออสุรปักษี เรือครุฑเหินเห็ด เรือครุฑเตร็ดไรจักร เรือพาลีรังทวีปและเรือสุครีบครองเมือง นอกจากนั้นยังมีนกยูงทองคำแววหางลงยาสีประดับเพชร กินรีเงินทองคำ นางมโนราตกแต่งด้วยปีกแมลงทับ พระอบถมทองรูปไข่ ยอดปริกถมทอง พระอบกลีบมะยม และพระอบยอดประดับทับทิม ตุ๊กตาไม้โมกรูปเด็กเกล้าจุกและเด็กผมแกละในอิริยาบถการละเล่นต่างๆของไทย ไก่เงินที่ใช้เงินตีเป็นเส้นทำเป็นขนไก่ ส่วนหงอนประดับด้วยทับทิมสีแดง ไก่สีเขียวตกแต่งด้วยปีกแมลงทับ ปกของรายการอาหารและรายชื่อเพลงพระราชนิพนธ์ที่บรรเลงทำจากไม้โมกมันฉลุลายเรื่องราวในวรรณคดีประดับด้วยพระปรมาภิไธยย่อพปรฝีมือของนักเรียนศิลปาชีพ สำหรับพระกระยาหารค่ำที่ถวายพระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศเป็นอาหารฝรั่ง5ชุดปรุงจากผลิตภัณฑ์โครงการหลวงประกอบด้วยสลัดกุ้งเครฟิชเนื้อปู กุ้งเครฟิชเป็นกุ้งล็อบสเตอร์ขนาดเล็ก ซุปใสสไตล์โบราณที่ใช้ผักสดนานาชนิดจากโครงการหลวง ปลาเรนโบว์ทราต์ราดซอส และจานหลักเป็นเนื้อลูกวัว ส่วนของหวานคือแอปเปิลชาร์ลอต เป็นแอปเปิลชิ้นบางอบและวางทับด้วยไอศกรีมราดซอสเบอร์รี่ และยังมีขนมอีกหลากหลายชนิด ระหว่างนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสขอบพระทัยพระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศ